ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชรด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบ ถนนบรรณาการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เดิมมีชื่อว่า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองชัยภูมิ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย นางนวพรสุยวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเกษตรสมบูรณ์ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองชัยภูมิ ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวธัญพร ชัยนา ตำแหน่งข้าราชการครู ข้อมูลสถานศึกษา สกร.อำเภอเมืองชัยภูมิ เปิดสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน ห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด ห้าสิบแปด ห้อง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น จำนวน สี่สิบเอ็ด คน มีครูอัตราจ้างสอน สามสิบเอ็ด คน มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว จำนวน ห้าสิบแปด ห้องเรียน โดยมีการดำเนินงานของนักเรียนแกนนำสี่ฝ่าย ในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของสมาชิกในห้องเรียน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดและอบายมุข หนึ่งจุดสอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ ได้ดำเนินการจัดทำใบประกาศ และมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ แก่นักศึกษาและครู หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการ สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยได้กำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ของสถานศึกษา มีการจัดบริหารจัดการในสถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อม มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร หนึ่งจุดสี่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ โดยมีกิจกรรมโครงการดังนี้ โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการอบรมลูกเสือนอกโรงเรียนต้านภัยยาเสพติด โครงการอบรมแกนนำนักศึกษาเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพและสุขอนามัยของนักศึกษา กีฬาต้านยาเสพติดนักศึกษา สกร.อำเภอเมืองชัยภูมิ โครงการขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย ป้องกันภัยทางถนน กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมจิตอาสา มาตรการที่สองด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีข้อมูลนักศึกษาทุกคน โดยมีครูกศน.ตำบล เป็นผู้คัดกรอง ร่วมกับองค์กรนักศึกษาของแต่ละตำบล ช่วยเหลือประสานงานในตำบลนั้นๆ ครูกศน.ตำบล มีการเยี่ยมบ้านนักศึกษาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการคัดกรองเพื่อป้องกัน โดยการจัดโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการตรวจสุขภาพนักศึกษา และตรวจปัสสาวะ โดยความยินยอมของผู้ปกครอง เป็นอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สองจุดสาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดของแต่ละห้องเรียนประจำทุกภาคเรียน นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ที่ได้รับการตรวจปัสสาวะ ปลอดสารเสพติดทุกคน คิดเป็นร้อยละร้อย มาตรการที่สาม ด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข เช่น สาธารณสุขอำเภอเมืองชัยภูมิ โรงพยาบาลจังหวัดชัยภูมิ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง สามจุดสอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษา รวมทั้งสกรตำบลทุกแห่ง รวม สิบเก้า แห่ง โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานคือ การจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้สะดวกต่อนักศึกษากลุ่มเสี่ยง ที่จะสามารถเข้ามารับคำปรึกษาอย่างเต็มใจ และเพื่อให้การประสานงาน และการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ได้จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ และกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ เพื่อการดำเนินงานที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนสุดท้ายในการดำเนินงานบำบัดในสถานศึกษานั้น จะมีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม การดำเนินงานด้านจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ทั้งร่างกาย อารมณ์ และสังคม ให้แก่ผู้เรียน โดยมีกิจกรรมต่างๆ เป็นการปรับสภาพจิตใจ ไม่ให้มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดและอบายมุข มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีตู้แดงเสมารักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน ข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติดและอบายมุขอื่นๆ มีคำสั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวัง เพื่อสอดส่องพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ สี่จุดสอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ ดำเนินการจัดตั้งชมรมวัยรุ่นวัยใส ห่างไกลยาเสพติด เพื่อร่วมกันรณรงค์และจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นเสมือนการเติมสิ่งที่ดีให้กับชีวิต เพื่อให้เกิดค่านิยมของการเป็นหนึ่ง โดยไม่ต้องพึ่งยาเสพติด มาตรการที่ห้า การบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ ได้กำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ทั้ง ห้าสิบแปด ห้องเรียน ห้าจุดสาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายต่างๆ ดังนี้ หน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ค่ายอาสาสมัครรักษาดินแดน ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการดำเนินงานเพื่อแก้ปัญหายาเสพติด ดังนี้ หน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ค่ายอาสาสมัครรักษาดินแดน ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการ กำกับ ติดตาม โดยกำหนดปฏิทินการกำกับติดตาม ประเมินผล พร้อมบันทึกการกำกับติดตาม และประเมินผล พร้อมรายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีนวัตกรรม หรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมกีฬา สกรชัยภูมิเกมส์ ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบหก โดยมีการจัดกิจกรรม พร้อมการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระหว่าง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ กับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลระดับเงินและระดับทอง จำนวน สาม แห่ง ประกอบด้วย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านเข้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวระเว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเทพสถิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ ห่างไกลจากยาเสพติด ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ